สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบนะครับ เมื่อนี้อยู่กับสมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง ยังตามติดชีวิตรถดั้มของทีมงานป๋าสิทธิ์ เสี่ยกอล์ฟดั้มซิ่งนะครับ เมื่อนี้โรงงานทั้งบ้านหวายพี่น้อง อ่า แลนถมที่พี่น้องแลนถมที่นะครับ สำหรับงานห้าร้อยเที่ยวนี้จบไปเรียบร้อยพี่น้อง อ่า ย้ายบ่อมา อ่าถมที่มองไม่อีกพี่น้องในหมู่บ้าน อ่าบ้านหวายนี่แหละเนาะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจักเที่ยวพี่น้อง อ่าดินบ่น่าจะพอครับมองนี่ถามป๋าสิทธิ์แล้วป๋าสิทธิ์ว่าสิได้ย้ายบ่นะครับ อ่าแต่ว่าถมมองเก่า เพราะว่านี่เป็น ขยายสระนะครับ อ่าสระเก่าพี่น้อง ขยายสระเก่านะครับ โอ้ได้สระหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ สบายสบายครับเก็บน้ำได้เยอะแน่นอน อาคมเลิกประมาณสามเมตรนะครับ เอาอีเตาหอครับร็อกกี้ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมานะครับ อ่าพี่ล็อกในตำนาน อ๋อ บ่ใส่บางคนสวยๆคือเพิ่นเนี่ยเว้ย อยู่กับโคมาโซพี่น้อง เจ้าคุณโปนะครับ ดีซีสองร้อยรุ่นห้านะครับ รุ่นคอนทนชกมวยพี่น้องตัวนี้ น้ำหนักยี่สิบตัน ป๋าสิทธิ์เป็นโชเฟอร์นะครับ หกสูบ direct injection เทอร์โบ หก บี เก้าห้านะครับ อ่าใบแท็กนี่ แปดสิบเซนนะครับใส่ roller เจ็ดลูกเฉลี่ยสองโตนะครับพี่น้อง อ่าปุ้งกีก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ลูกบาศก์เมตร โอ้เพิ่นน่าจะเปลี่ยนปุ้งกีใหม่นะครับสียังเขียวๆอยู่ อ่าเดี๋ยวรอรถดำจักหน่อยพี่น้อง เมกานะครับ เอโอแปดสี่พี่น้องสองร้อยสิบแรงมา เสียนายนะครับ โอ้ แต่งได้สวยพี่น้อง อ่าโอ้ ตัวนี้มาแต่อู อูสางยาวนะครับ อูช่างยาว ทางชุมพลบุรีพี่น้อง อ่าเสียนายนะครับ วันนี้ คนดาวมาห้าแสนนะครับ วันนี้รถดำน่าจะแล่น สามคันนะครับ เพราะว่าเห็น เห็นอยู่สามคันนะครับ ผมก็รอเบิ่งอยู่ ว่าจะมีหลายคันบ่ แต่ว่าเบิ่งแล้วน่าจะบ่มีอีกพี่น้อง โอ้สี่คันไหมเออ แล่นสี่คันตัวพี่น้องผมก็ลืมข้าวอีกแล้ว อ่ามีเสียออด เสียนายเสียก๊อบ อ่าแล้วก็อีดเต้าเหาะเออ นะ แล่นนำกันสี่คันพี่น้อง ไป เดี๋ยวตามเจ้า เมกาสองร้อยสิบ ไปเบิ้งมองเทกันพี่น้อง อุ้ยหลังในแอร์สิฮ้อนอยู่ อ่ะมาเบิ่งหม่องเทกันพี่น้อง โอ้ ยันมานะครับ ยันมา โอ้ดิดไป อืม น่าจะถมที่ปลูกเฮือนนะครับขยายเฮียน <laughs> ยันมาตัวนี้เป็น อ่าสี่สิบเก้านะครับ ยันมาสี่สิบเก้า กำลัง ดันนะครับ รถน่าจะถอยเข้าไปบ่ถึงพี่น้องเบิ่งแล้ว อ่ะ ตัวนี้เป็นยันมานะครับยันมาสี่สิบเก้า อี เอฟ สี่เก้า สี่ ที
โอ้ยเสียดายจังเลยเนาะยามบ่มี
เออย่ำ ย่ำ บ่ตายดอกเดี๋ยวกระโปงคือเอาเนาะยาย อืม อืม โอ้เพิ่นย่านถมคาเนาะครับเพิ่นเอาไปปลูกครับ อืมเอาคาไปปลูก อ่าไว้ใส่ต้มไก่
แม่น
<laughs>
ไผไปหยังล่ะ
ครับ อ่าดินเป็นดินดินดินแบบจังไดล่ะ ดินทรายแบบผสมดินเหนียวนะครับ เบิ่งเบิ่ง อ่า อ่ารถ เหยียบแห้งเหยียบแห้งแกนเนาะครับดินแบบนี้ อยากออกอยากออกไปทางเหนียวเหนียว แอล สี่สิบเก้า อ่ะโชเฟอร์เฮา เหยียบ เออ เออ เอามื่อนี้โชเฟอร์ถานะครับ ขึ้นแท่นตาไนายมื่อนี้ เออ โอ้ โหดอยู่ครับ ดิน เหยียบเหยียบเหยียบ เออ ถึงบ่ถึงบ่ เออ เออ โอ้สบายสบายครับ เออ เอาแล้ว แรงครับแรงโอ้ เสียวัดย่านขึ้นบ่ไหว โอ้โห โหดมากเลยครับ
จักเที่ยวเราหัวหน้า
เอาจักเที่ยวหรือเพิ่นเอาจักเที่ยว
ยี่สิบครับ
โอ้ยี่สิบ แน่ เออ ได้ก็ครับ สมบัติครับสมบัติ สมบัติดั้มซิ่ง สมบัติดั้มซิ่งครับ
สมบัติดาวซิ่ง
แม่น ว้าย แต่มันครูเนาะ อ่ะเสียวัดครับ
ไอ้ก็ไปลงในหลังคาเมียเขา
เออลองความแรงมึง <laughs> ไหวบ่เสียวัดเนี่ยขึ้นได้บ่ นี่ถ้าดาหมู <laughs> วายแต่หมูแต่เจ้าของขึ้นได้บ่เนี่ย
ไปถ้าผู้อื่นจะ
<laughs> อ่า เจ โอ แปด ซี ครับสองร้อยสิบเอา โอ้ โอ้ ว้าวคือดับบาทเนี่ย <laughs> เอ๊ะ <laughs> เอา เอาไหมเอาไหม เออ เออเออรวบมา โหดมากๆเลยพี่น้องเอ้ย เสียออด <laughs> เอา เอา โหดโหดกันเลยพี่น้อง อ่ะบ่ธรรมดาครับ เอา ถอยถอย อืม โอ้ อ่า โอ้ โอ้เป็นยังไงพี่น้องเอ้ย เออ หวานแหววครับหวานแหวว <laughs> เออ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ปิดท้ายด้วย เมกานะครับเจโอแปดซีพี่น้องเสียนาย ผู้ช่างยาว เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพอกันกับทีมงานกันไหมพี่น้อง ตอนนี้ก็ เที่ยงนะครับ รถไถน่าจะจอดกินข้าวอยู่พี่น้อง อ่ะบ่มีหม่องสิเทนะครับคันเทก็อัดไว้อ่ะเป็นการเท อ่า รถไถก็สิดันยากนะครับ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้คลิปนี้ลากันส่ำนี้ล่ะพี่น้องนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมนะครับสมบัติดั้มซิ่งนะครับ อยู่กับทีมงานป๋าสิทธิ์หรือว่าเสี่ยกอล์ฟดั้มซิ่งทั้งบ้านหวายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาส่ำนี้ล่ะพี่น้องสวัสดีครับ